ให้ตายเถอะฉันได้แค่เค้กชิ้นเดียวเอง
ส่วนฉันได้เค้กก้อนใหญ่ยักษ์ที่เต็มไปด้วยขนมสุดโปรด
เธอรู้หรือเปล่าว่าเค้กใหญ่ยักษ์เป็นยังไง ดูนี่ก่อนสิ ฉันยังไม่เห็นว่ามันไปสิ้นสุดที่ไหนเลย ให้ตาย ทุกคนต่างได้เค้กทั้งชิ้นใหญ่และก็น่ากิน แต่ของฉันสิ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ ฉันไม่ควรกินของแบบนี้เยอะนะ แต่แน่นอนฉันอยากกินอยากกินมากๆ โอ้ใช่ เค้กชิ้นนี้มันอร่อยเกินบรรยายอะ
เกรซกินได้เร็วเป็นบ้าเลย
ฉันกินเพลินเกินไปหน่อยอะและส้อมก็พังด้วย แต่ไม่เป็นไรเพราะมันอร่อยมากๆ
ฉันไม่สงสัยเรื่องนั้นอยู่แล้ว เพราะงั้นฉันจึงอยากลองเค้กของฉันให้เร็วที่สุด เริ่มจากลูกกวาดหลากสีที่อยู่บนเค้ก โอ้ใช่ ตอนนี้ก็มาเจาะลงไปกัน เอาละ ข้างในเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ต้องจัดการกับช็อกโกแลตที่เหลือ และฉันก็ทำได้แน่ ไม่เคยมีคำว่าช็อกโกแลตมากเกินไป หรือว่ามันเยอะเกินไปอะ โอ้ยฉันยัดเค้กเข้าไปไม่ไหวอีกแล้ว
แต่ยังมีเค้กรอเธออีกชั้นหนึ่งนะ
โอ้ไม่นะ ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะพูดแบบนี้ ฉันเบื่อเค้กหวานๆแล้ว จริงด้วย ฉันมีไอเดียอยู่อย่างหนึ่งว่าจะกำจัดมันยังไง แต่ไม่เอามันทิ้งนะ ฉันจะทำช็อกโกแลตเชค หลังจากกินมื้อใหญ่ๆไป เราต้องการล้างคอด้วยเครื่องดื่ม โอ้ยตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เพียงแค่กินแต่ยังได้ดื่มอีกด้วย เจส ถึงตาเธอแล้ว
ในที่สุด ฉันรอไม่ไหวแล้วมาเริ่มจากเค้กช็อกโกแลตกันทันทีดีกว่า แล้วก็หยุดไม่ได้แล้วด้วย โอ้ใช่ มันอร่อยมากๆเลย
เจส ระวังหน่อย ดูเหมือนเค้กของเธอจะตกลงมาทับเราแล้ว
ยอมยอม
เจส หยุดก่อนสิ มองขึ้นไป มันจะล้มแล้วนะ
อย่ายุ่งนี่
มันจะล้มแล้วจริงๆ เราเตือนเธอแล้วนะ เจสเป็นยังไงบ้างอะเธอโอเคปะ
ฉันเหรอ พอเค้กชิ้นนี้ฉันสกปรกไปหมดเลย ดูฉันสิ นี่มันแย่ที่สุด
ใช่แล้วแต่ว่าเธอดูตลกดีแถมยังได้กินเค้กจากตัวเองด้วยนะ
ฉันคิดว่าแค่มันฝรั่งทอดรสเผ็ดอันเดียวฉันเอาอยู่นะ แต่ฉันได้เต็มถุงอะ
แล้วเธอจะบ่นอะไรดูกองที่อยู่ข้างหน้าของฉันก่อนสิ
เห็นด้วย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันคิดว่าฉันสามารถเริ่มก่อน แล้วก็หมดเร็วด้วย รู้อะไรไหมฉันคิดว่ามันจะเลวร้ายกว่านี้นะ แต่มันอร่อยมากต่างหาก โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ แน่นอนว่าเผ็ดแต่พอทนได้ เอาล่ะเกรซ ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ถ้าแค่อันเดียวยังมีควัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะ หวังว่าฉันจะรอดจากถุงนี้ได้นะ เดี๋ยวก่อน ทำไมฉันต้องกินมันฝรั่งทอดทีละชิ้นด้วย มันจะเร็วและก็ง่ายขึ้นเยอะ ถ้าทำให้มันแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ แต่ฉันสามารถจัดการได้ค้อนใหญ่ๆแบบนี้ ตอนนี้ก็มาดื่มมันเข้าไปกัน แล้วมันจะได้ง่ายขึ้น ฉันจะดื่มน้ำตามด้วยนะ เอาล่ะ มาลงมือกัน
แค่ดูก็ดูเผ็ดแล้ว
โอ้ย แบบนี้ง่ายกว่าเยอะจริงๆ เควนติน เธอสามารถกินมันฝรั่งทอดที่น่ากลัวนั้นได้แล้ว
ฉันแข็งแรงฉันสามารถจัดการกับความเผ็ดได้ฉันรู้สึกว่าเหมือนไฟกำลังจะมาโอ้ยมันจบแล้วงั้นก็ไปกันต่อ
เควนติน เควนติน แล้วเข้าเควนตินเธอทำได้นะ เธอเหงื่อออกเยอะมาก เดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณนะสาวๆฉันต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้
เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วเธอทำได้ โอ้เย่เธอเก่งมาก เธอจัดการห่อใหญ่ได้แล้ว
ใช่ แต่ว่าหรือมันกำลังทำให้ฉันเออ
เราต้องทำอะไรสักอย่าง จริงด้วย ฉันมีไอเดียแล้ว โอ้ฉันก็เหมือนกัน
เออเออในที่สุดความฝันร้ายก็จบลงเอ้ยพวกเธอทำอะไรกันเนี่ยไฟดับไปแล้วนะแต่ตอนนี้ฉันก็หนาวมากและเปียกด้วย
ฉันอยากได้ก้อนป๊อปคอร์นที่มากกว่านี้
แต่ฉันพอใจกับกองนี้นะ
ส่วนฉันมีหอคอยป๊อปคอร์นเลยใหญ่รออยู่ โอ้ใช่ แต่ว่าเกรซจะได้กินเป็นคนแรก วันนี้เธอโชคไม่ดีจริงๆนะ ฉัน love ก้อนป๊อปคอร์นเล็กๆแบบนี้มาก มันคือป๊อปคอร์นที่ถูกรวบรวมเข้าด้วยกันด้วยความเหนียวหนึบหนับ อืม อร่อยจัง แถมฉันยังใช้มันเล่นสนุกได้อีกด้วยนะ
น่ากินจังเลยอะ
ดูนี่สิ ฉันจะทำจมูกสีแดงๆให้ดู เห็นปะเหมือนตัวตลกเลย แต่มันยิ่งเจ๋งกว่านี้ถ้าฉันได้กินมันนะ เออใช่
ส่วนฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ทำไมไม่สร้างมนุษย์ตัวเล็กๆจากก้อนพวกนี้ล่ะ มันจะเดินไปรอบโต๊ะและโจมตีทุกคน เจสจะเป็นคนแรก
เธอมันบ้าจริงๆ
เกรซมนุษย์ป๊อปคอร์นจะมาหาเธอเหมือนกัน ฉันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ต้องลงโทษคนที่นิสัยไม่ดี อืม จริงๆด้วยมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็แต่ละลูกมีรสชาติที่แตกต่างกันด้วยเนอะ ฉันอยากลองทุกรสให้เร็วที่สุดเลย
มันดูน่ากลัวนิดหน่อย เควนตินกินให้ดีๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ สิ่งสำคัญคือมันอร่อยมากๆ เอาล่ะเจส ตอนนี้ถึงตาเธอสนุกกับลูกบอลพวกนั้นแล้ว
ในที่สุด ประเด็นก็คือฉันชอบป๊อปคอร์นสุดๆเหมือนกัน ฉันเลยจะทำลูกใหญ่ๆจากหลายๆลูกเล็กๆแบบพวกนี้ มันจะเป็นการรวบรวมทุกรสชาติเข้าด้วยกันนะ เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ
โอ้โห มันใหญ่มากจริงๆ
และที่สำคัญที่สุด มันเป็นของฉัน เอ๊ะ จะไปไหนอะหยุดนะอย่าไป โอ้โห หวังว่าเจสจะตามทันนะ เดี๋ยวก่อน อย่าหนีฉันไป หยุดนะจะไปไหน เฮ้ย ฉันเหนื่อยแล้ว จะไล่ตามมันนะ โอ้ ดูเหมือนลูกบอลกำลังไหลกลับลงมาจากภูเขา ช่วยด้วย ช่วยฉันที
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ไม่รู้ดิ เอาไม่นะ ไม่นะ อย่าทับฉันได้โปรดหยุด นั่นต้องเจ็บมากแน่ๆ แย่ที่สุด เมื่อกี้มันน่ากลัวมาก แต่ในเวลาเดียวกันก็อร่อยมากๆด้วย
ให้ตายเถอะฉันมีเยลลี่หนอนแค่ตัวเดียวเอง
ส่วนฉันได้กำมือหนึ่ง ดูกองเยลลี่ที่อยู่ข้างหน้าฉันก่อนสิ แล้วมันเป็นของฉันคนเดียว
แล้วทำไมฉันถึงโชคร้ายอย่างนี้หวังว่าหนอนของฉันจะอร่อยที่สุดนะ
ฉันคิดว่าต้องช่วยเควนตินในการจัดการกับความเหนียวอันนี้นะ
เอ้ย ขอบคุณนะเจสที่ช่วยหนอนของฉันมาอร่อยมากจริงๆ
ส่วนฉันจะไม่กินเยลลี่แบบธรรมดาธรรมดา โอ้ฉันจะทำให้เยลลี่ของฉันอร่อยยิ่งขึ้น ก็อย่างเช่นทำไมไม่ทำให้มันเป็นขนมเหมือนในคาเฟ่ล่ะ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ซ้ำใครและก็ไม่ธรรมดาแน่นอน สำหรับเรื่องนี้ฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ด้วย และจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle เล็กน้อย นี่แหละสวยงามมาก และฉันต้องการกินด้วยตะเกียบ ตอนนี้จินตนาการว่าฉันกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหาร แต่ว่าฉันไม่สนใจแล้ว ถ้ากินด้วยมือจะเร็วแล้วก็อร่อยกว่าเยอะ โอ้ใช่ มันอร่อยมากจริงๆ เจสเธอจะกินอีกนานไหม ฉันขอเริ่มก่อนได้ไหม แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ในที่สุด ฉันจะกินด้วยมือเหมือนกัน มันเป็นวิธีการกินที่อร่อยที่สุดและฉันก็ชอบมาก
เออเธออยากแบ่งกับเพื่อนบ้างปะ
ไม่มีทาง ฉันกินหนอนทุกตัวด้วยตัวเองได้นะ
เธอพูดว่าหนอนทุกตัวใช่ไหมงั้นฉันมีของขวัญชิ้นหนึ่งให้เธอ ฉันคิดว่าเธอต้องชอบมัน นี่สำหรับความตะกะของเธอ
โอ้โห เควนติน นั่นเจ๋งไปเลยอะคิดได้ไง
ตอนนี้ไส้เดือนเข้าที่แล้วคอยดู reaction นะ แปลกจังเลยแล้วไส้เดือนอยู่ที่ไหนอะ ดูเหมือนเกรซจะกลืนมันไปแล้ว โอ้ยโอ้
แปลกจังเลยทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรขยับที่ลิ้นน่ะ เอาไม่นะ มันคือไส้เดือนเป็นๆนะ น่ากลัว นี่มันไม่ตลกเลยนะ ที่นี่ขยะเยอะมาก แถมกลิ่นก็แย่สุดๆ แล้วนี่คืออะไรอะแมงมุม พระเจ้ามันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไง ฉันหมดความอดทนแล้วนะ สาวๆมาซ่อมห้องนี้กันเถอะ ดูนี่สิ เยี่ยมมากสมุดบันทึกของฉัน และแน่นอนมีปากกาด้วย ตอนนี้เราจะร่างสิ่งที่เราต้องทำ อืม ใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตรงนี้และอีกนิด โวล่าแผนผังห้องของเราพร้อมแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะสาวๆ ฉันรู้ว่าฉันอัจฉริยะนะ เอาล่ะ ได้เวลาลงมือกันแล้ว ตอนนี้เราต้อง refresh ห้องนี้ให้สะอาด ลาก่อนขยะ ลาก่อนของพังๆ โอ้ ห้องนี้ไม่ได้ทำความสะอาดมากี่ปีแล้วเนี่ย ฉันต้องการพลังมากกว่านี้นะ อดทนกันก่อนนะสาวๆ โอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้ห้องของเราก็สะอาดหมดจดแล้ว โอ้ พวกเธอจะทำยังไงถ้าไม่มีฉันนะ เฮ้ย โซฟีกำลังทำอะไรนะ นั่นมันถุงเมล็ดพืชใช่ไหม อืม มันดูไม่ธรรมดาเลย แล้วมันจะงอกมาเป็นอะไรนะ ฉันว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน แน่นอนไม่เร็วขนาดนั้น ต้นไม้ต้องใช้เวลาในการเติบโตด้วย โอ้ว้าวเธอเห็นนั่นไหม เตียงไม้วิเศษเพิ่งงอกออกมาล่ะ เก่งมากเลยโซฟี เป็นเตียงธรรมชาติของจริงล่ะ มีทั้งไม้เลื้อยด้วย เก่งมาก ในขณะเดียวกันโมนิก้าก็กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ตอนนี้เธอใช้พลังที่ร้อนแรงของเธอเพื่อเชื่อมเหล็กร้อน เชื่อมไปเลย โอ้ว้าวเจ๋งจังเลย ใช่ มันสะดวกมากที่มีเครื่องมือดีๆอยู่ที่นิ้วของเธอนะ เก่งมากเลยสาวๆพวกเธอทำได้ดีมากเลย อืม แล้วเจสไปไหนล่ะ อ๋อ เธออยู่นี่เอง เธอเอาอ่างอาบน้ำมาทำไมกันนะ ดูเหมือนว่าเธอจะชอบน้ำมากๆล่ะ เจส เธอน่าจะคิดถึงคนอื่นด้วยนะ พวกเขาจะอยู่ในสวนน้ำแบบนี้ได้ยังไงกัน โอ๊ย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ ใครจะรู้มันจะหนักขนาดนี้ เอาล่ะ ได้เวลาใช้เวทมนต์สักหน่อยแล้ว โอ้โซฟีจะทำอะไรนะ ไม่สำคัญหรอกเพราะมันสวยมาก ใช่แล้วดูเหมือนสถานการณ์อย่างนี้คงใช้แค่เวทมนต์ไม่พอ ต้องใช้กำลังด้วย โอ้ แข็งแรงจังเลย โซฟีเธอทำได้ดีมาก เก่งจริงๆ ไม่ต้องตบมือหรอก เอาล่ะ ถึงตาฉันแล้ว มาเลย แรงสำหรับพวกเธอ เอาไปเลย โมนิก้า นี่ของเธอนะ และนี่ ของฉัน เยี่ยมมาก เอาล่ะสาวๆมาทาสีห้องของเรากันเถอะ ฉันไม่ต้องคิดเลยว่าจะเอาสีอะไรดี แน่นอนสีโปรดของฉันก็คือสีเขียว โอ้ดูสีที่สดใสนี่สิ มาทาสีห้องกันเลยดีกว่า ฉันนึกภาพออกเลยว่าเตียงของฉันจะสวยแค่ไหน ใช่แล้ว เยี่ยมมาก แน่นอนว่าฉันเลือกสีที่ดีที่สุด สีน้ำเงินไง สีสันแห่งท้องทะเล เออใช่ มันสวยมากเลย เอ๊ะ อะไรอะสีหมดแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย อย่างเซ็งอะอ๋อ นึกออกแล้ว ดีจังที่ควบคุมน้ำได้ นี่สิ คนละเรื่องเลย มาทาสีต่อกันเถอะ โอ้ ฉันเลือกสีได้ดีจริงๆเลย สีนี้มันสีของท้องฟ้า สวยจนต้องตะลึงไปเลยล่ะ ใช่แล้วเตียงของฉันจะสุดยอดที่สุด สาวๆจะอิจฉาฉันแน่ๆ ใช่แล้ว เหมือนว่าฉันกำลังนอนอยู่บนสวรรค์จริงๆด้วย ได้เวลาสร้างเตียงที่ร้อนแรงกันแล้ว ใช่แล้วล่ะ เหมือนที่ฉันชอบเลย ใช่ๆ สีโปรดของฉันเอง และก็นะ สีแดงเป็นสีที่ดีที่สุดด้วย โอ้ แต่ว่ายังต้องทาเยอะอีกไหมเนี่ย โอ้ มีไอเดียแล้ว แบบนี้แหละ ดูนะ ปล่อยให้สาวๆทาสีต่อไปแต่ฉันมีวิธีแบบนี้ ดูสิพร้อมแล้ว ดูเหมือนสาวๆทาสีห้องเสร็จแล้วล่ะ ดูสิ เตียงสวยทุกสีเลย เจ๋งมาก ดูเหมือนว่าเตียงนี้ขาดอะไรไปอยู่ โอ้ใช่ ฉันรู้แล้ว ต้องสีเขียวมากกว่านี้ โอ้วิเศษจังเลย แต่ว่ายังไม่พอนะ ใช่แล้ว ตอนนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ยังขาดแค่หมอนนุ่มๆเท่านั้น และแบบนี้เราสามารถพักผ่อนได้แล้วล่ะ เออเจสเธอโอเคไหม ให้ตายเถอะตะข่ายโง่เอ้ย ใช่ใช่ฉันไม่เป็นไร แต่มันพันรุงรังไปหมดเลยอะเอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งห้องนอนแสนอบอุ่นของฉันนั่นแล้ว เยี่ยมมาก และก็ตรงนี้ด้วย สุดยอด และอ่างอาบน้ำจะไม่มีน้ำได้ยังไงกัน ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลย ใส่น้ำให้เต็มอ่าง และสิ่งเดียวที่ฉันต้องการตอนนี้ก็คือ การนอนพักผ่อนเท่านั้น และที่นี่เหมาะสำหรับการพักผ่อนด้วยล่ะ ฉันสามารถใช้เวลาที่นี่ได้ทั้งวันเลย มีความสุขจังเลย เจสเธอนี่ตลกจังเลยอะ แต่ว่าของฉันต้องน่าสนใจมากกว่านี้นะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอาล่ะ และได้เวลาของเวทมนต์ เจ๋งไหมล่ะ โอ้เกือบลืมไปเลย ตอนนี้ดูร้อนแรงขึ้นเยอะเลย ฉันว่ายิ่งมีไฟมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยเท่านั้น โอ้แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันต้องการถ่านหินด้วย เทมันออกมาเลย ตรงนี้ โอ้ใช่แล้ว มันคือถ่านหินที่ฉันชอบที่สุด อุ่นสักหน่อยกันดีกว่า หมอนโปรดของฉัน หวังว่าฉันจะฝันถึงลาวาระเบิดนะ แบบร้อนๆเลย โอ้โห โมนิก้าจะทำได้ดีมากเลย แต่ฉันมีความคิดที่น่าสนใจมากกว่านั้นล่ะ แน่นอนเราจะอยู่ในห้องที่ไม่มีผ้าม่านได้ยังไงกันล่ะ มันสะดวกมากและยังสวยมากอีกด้วย เยี่ยมไปเลยฉันชอบ แต่ว่าฉันนอนไม่หลับนะถ้าไม่มีเมฆนุ่มๆ และมันสบายมากเลยนะ แบบนี้นะ ฉันว่าต้องเอาอีกอันนึง และอีกอันด้วย ใช่แล้ว โอ้นี่มันคือสายรุ้ง น่ารักจังเลยอะ จัดวางให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็พักผ่อนได้แล้ว สาวๆห้องของพวกเธอน่าอยู่มากเลย โอ้โซฟีกำลังทำอะไรอยู่นะ ว้าว เป็นองุ่นที่น่ากินมาก ใช่แล้วได้เวลาตกแต่งห้องกันสักหน่อยกันแล้วล่ะ โอ้ผีเสื้อสวยจังเลย อืมดูเหมือนผีเสื้อตัวนี้กระซิบไอเดียกับเธอใช่ไหม ดูเหมือนว่าโซฟีต้องการทำให้ห้องสวยขึ้นไปอีกละ แบบนี้สิใช่เลย สิ่งเดียวที่ดีกว่ายามเช้าท่ามกลางธรรมชาติ ก็คืออาหารเช้าท่ามกลางธรรมชาติยังไงล่ะ โอ้อร่อยจังเลยอะ โซฟีพวกเราอิจฉาเธอจังเลย แล้วนี่คืออะไร คิดว่าเจสกำลังสำรวจก้นทะเลนะ เพื่อค้นหาสิ่งที่น่าสนใจนะ โอ้ใช่แล้ว ปลาดาวแล้วก็เปลือกหอยด้วย มันคือสมบัติล้ำค่าของท้องทะเล ดีจังที่ได้ไปทะเลง่ายๆ ผ่านอ่างอาบน้ำที่ห้องของเธอเองนะ ดูสิว่าการตกแต่งด้วยเปลือกหอยและปลาดาวมันเข้ากันมากเลย ฉันชอบจังเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าเจสต้องการทำอะไรบางอย่างด้วยล่ะ มาดูกัน โอ้ใช่แล้วเวทมนต์สักหน่อย โอ้ดูสิ มันคือแมงกะพรุนงั้นเหรอ แล้วเจสเอามันมาทำไมนะ โอ้ใช่ไม่ต้องอธิบายแล้ว แมงกะพรุนนี้เรืองแสงได้ในความมืดและสวยมากเลย โอ้ใช่วิเศษมาก เอาล่ะดูเหมือนโมนิก้าคิดอะไรบางอย่างได้แล้ว โอ้ใช่เป็นไฟที่เก๋สุดๆเลย เยี่ยมมากโมนิก้า เป็นไฟกลางคืนที่สวยงามจริงๆ ใช่แล้วใครๆก็อยากอยู่ห้องนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วเกสกำลังทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าเธอมีความคิดที่น่าสนใจเหมือนกันล่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเกรซเธอเพิ่งสั่งสายฟ้ามางั้นเหรอ โอ้ใช่มันเข้ามากเลยล่ะ โอ้ฉันสร้างห้องที่วิเศษมากเลยเนี่ย หรือจะพูดให้ถูกฉันปลูกมันขึ้นมา และห้องของฉันทำให้ฉันนึกถึงทะเลด้วย มันเยี่ยมมากเลย ห้องเล็กๆของฉันมันสมบูรณ์แบบมาก ไม่มีอะไรดีไปกว่าไฟที่ร้อนแรงแล้ว แล้วเธอชอบส่วนของฉันไหม มันวิเศษมากในนี้ทั้งนุ่มนิ่มและเบาสบาย
สวัสดีตอนบ่ายนี่คือเครื่องดื่มครับ เออเกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกคุณเป็นแม่มดกันเหรอ โอ้ไม่นะ
ฮะเขานั่นตลกจังเลย ไม่เราไม่ใช่แม่มดเราคือผู้มีพลังวิเศษนะดูเหมือนเขาเอาอะไรมาด้วย มาดื่มเครื่องดื่มกันเลยสาวๆเออใช่ มาลองกันเลย อืมอร่อยมาก โอ้ว้าวฉันหิวน้ำจะตายแล้วอ่ะ อืม โอ้ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เป็นสิ่งที่ฉันชอบด้วย โอ้อร่อยมาก
อะไรเนี่ยแล้วจะทำยังไงกันดีอะ แม่จ๋าพาผมกลับบ้านที
น่าสงสารนะ